สวัสดีครับ สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับ ทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้มาจัดทัพ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของหงส์แดงนะครับ คืนนี้เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับ ถือว่าเป็นทีมเก่าแก่นะครับดาร์บี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหล่นไปอยู่ถึงลีกวันนะครับ ซึ่งเป็นลีกลำดับที่สามนะครับ รองจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ ว่า คาดการณ์หน่อยมาเดาใจ เจ เค กับ สตาฟของเขาหน่อยนะครับ ว่าจะจัดทัพเพื่อป้องกันแชมป์อย่างไรนะจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมก็ออกมาบอกแล้วว่าพยายามที่จะเล่นทุกถ้วย ที่เกี่ยวข้องที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสลงเล่นเนี่ยนะครับ เพื่อคว้าแชมป์มาให้ได้ ไม่ได้ แบ่งแยกไม่ได้ไปสนใจว่าเอ้ยถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ถ้วยน้ำพริกถ้วยน้ำจิ้มหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าทำได้เหมือนปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยที่ลิเวอร์พูลผลงานไปจนถึงรอบชิง และไปชนะเชลซี จุดโทษในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากพวกตัวสำรองพวกเด็กที่ได้รับโอกาสเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับในรอบแรกๆรอบสามรอบสี่รอบห้าเนี่ยนะครับพอรอบลึกๆจนไปถึงรอบรองรอบชิงก็มีตัวหลักๆเริ่มลงมาเล่น แล้วก็คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับ รวมถึง ข่าวตอนนี้สื่อไทยนะครับสื่อไทยสื่อนอก ประโคมข่าวกันเต็มเลยนะครับว่ากลุ่มทุนจากดูไบนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หวนที่จะกลับมาสนใจเทคโอเวอร์ซื้อสโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยพยายามมาแล้วนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เดี๋ยวไปย้อนดูนะครับว่ารายละเอียดของข่าวคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็เชื่อว่าเมื่อวานผมก็พูดไปแล้ว เอ่อโอกาสที่ดีลการเทคโอเวอร์หรือการซื้อหุ้นก็ตามเนี่ยนะครับมันจะแล้วเสร็จเนี่ยผมว่า อย่างเร็วนะส่วนตัวอย่างเร็วก็คิดว่าอาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์หน้า นะครับนี่คือส่วนตัวคือรอให้จบฤดูกาลก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ช่วงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของกระบวนการพูดคุยนะครับว่าจะซื้อหุ้นบางส่วนซื้อหุ้นส่วนใหญ่หรือเอาทั้งหมดเลยก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ขออนุญาตพูดถึงเลยแล้วกันนะครับก็คืออดีตนักเตะของลิเวอร์พูลอย่างซาดิโอมาเน่ หัวหอกทีมชาติเซเนกัล ล่าสุดนะครับใน Twitter ของ Anfield Watch มีการรายงานว่ามาเน่เจ็บนะครับชวดไปฟุตบอลโลกโอ้โหถ้าเป็นแบบนั้นนี่ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ซาดิโอมาเน่มีปัญหาการบาดเจ็บเนาะ เอาไมค์ผมติดหรือเปล่านี่ อ๋อติดอยู่นะ เพราะว่ากว่าเขาจะ พาเซเนกัลเป็นแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นกว่าที่จะพาเซเนกัลคว้าตั๋วฟุตบอลโลกเอาชนะอียิปต์ของซาร่าได้และสุดท้ายมาเจ็บเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห แหมทุกคนต่างผิดหวังเนาะ มาเน่เองก็คาดหวังตั้งเป้านะครับเจ้าตัวนี่ วางแผนถึงขนาดอยากจะไปถึงรางวัลบัลลงดอร์ด้วยซ้ำนะครับแต่ก็นั่นแหละครับ อุบัติเหตุทางการแข่งขันมันไม่สามารถที่จะไปควบคุมอะไรได้พยายามที่จะทำทุกอย่างให้ดีแต่ท้ายที่สุดแล้วมัน มันไม่ได้ดั่งใจนะครับอันนี้ก็ให้กำลังใจกันไปนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็ทั้งโชต้า ก็อาจจะชวดไปนะครับโรเบโตฟิมิโนมีประกาศรายชื่อทีมชาติบราซิลล่าสุดเหมือนฟิมิโนจะหลุดนะครับมีอาริซอนกับฟาบินโญที่ติดไปเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรื่องของฟุตบอลโลกนะผมยังไม่ได้ไล่เช็คเลยว่าแต่ละชาติ จะมีการ บางชาติอาจจะมีการประกาศออกมาแล้วบางส่วนซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะต้องตัดยอดที่ยี่สิบหกคน นะครับล่าสุดเนี่ยตัดยอดยี่สิบหกคนแล้วก็อย่างทีมชาติอังกฤษนะครับหนึ่งในทีมเชียร์ของผมนี่ เหมือนแพรมๆเห็นข่าวเหมือนกันว่าน่าจะประกาศรายชื่อประมาณวันที่สิบ นะครับก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะมีนักเตะลิเวอร์พูลติดทัพทรีไลออนไปสักกี่คนกันนะครับ อ่ะ ไปเริ่มกันเรื่องของดูไบก่อนเลยแล้วกันเอาคร่าวๆนะครับก่อนที่ค่อยไปทิ้งท้ายกับเรื่องของการจัดทัพคืนนี้ที่จะเจอกับดาร์บี้นะครับ กลุ่มทุนจากอาบูดาบีไม่ใช่อาบูดาบีพูดผิดกลุ่มทุนจากดูไบนะครับเป็น ชื่อ บริษัทนะครับ International Capital นะครับดูไบ International Capital หรือภาษาอังกฤษชื่อย่อ dic นะครับคือมีการคาดการณ์กันว่ากำลังจับตานะครับการย้าย การประกาศขายสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยราคา ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรืออยู่ประมาณสัก สี่จุดสาม พันล้านปอนด์ นะครับ สี่จุดสาม พันล้านปอนด์เมื่อวานนี้เราพูดคุยกันใช่ไหมครับว่ามีมีข้อมูลออกมาว่า เหมือนมูลค่าการตลาดของลิเวอร์พูลจะอยู่ประมาณ สามจุดหก ล้านปอนด์ อ่า ซึ่ง กลุ่มทุนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเคยตามข้อมูลที่ Anfield Watch ทวิตเอาไว้เนี่ยนะครับก็บอกว่าเคยล้มเหลว ในการเจรจาขอซื้อลิเวอร์พูลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เมื่อการเสนอราคาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ อ่า สามร้อยสิบสอง ล้านปอนด์ถูกปฏิเสธ นะครับ เอ่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นปีที่ ก่อนไหม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่ไม่แน่ใจว่าก่อน ยุคทอมฮิกจอร์จเยเลตหรือ เอ่อ ช่วงเดียวกันอาจจะเป็นช่วงเดียวกันก็ได้ผมไม่ได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบ อ่าเดี๋ยวผมคำนวณเลยเมื่อกี้ นะครับ เอ่อ คือกลุ่มเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเนี่ยนะครับ เขา ห่างกัน ห้าร้อยสี่สิบสาม ปี สองพันเจ็ด นะครับ ปี สองพันเจ็ด ปีตีเป็นปีคริสตศักราชนี่คือปี สองพันเจ็ด นะครับ กลุ่มเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป ก่อนกลุ่มเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปจะเข้ามาเทคโอเวอร์ใช่ไหมครับอ่า เอฟ เอส จี เนี่ยมาซื้อต่อจากไอ้สองปิงเมื่อกันนั่นนะปี สองพันสิบ อ่าแต่ว่าปี สองพันเจ็ด เนี่ย เป็นช่วงที่ไอ้ทอมฮิกกับจอร์จยินเลตยัง ยังไม่อยากขายประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ กลุ่มดูไบอินเตอร์เนชั่นแนลแคปิตอลเนี่ยเขาก็เสนอมาราคา สามร้อยสิบสอง ล้านปอนด์แล้วถูกปฏิเสธไป นะครับ อันนี้เป็นการรายงานจาก เอ่อ Arabian Business นะครับ ก็ถือว่าเป็น เอ่อ สื่อจากทางอาหรับเขานะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูนะครับ เพราะว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็แอบหวังแอบหวังว่าจะได้เศรษฐีจากทางฝั่งอาหรับดูไบนะครับ หรือจากทางอินโดอินเดียแหละคือ ผมมองว่าแบบนี้คืออันดับแรกถ้าถามผมนะ อันดับแรกคือ เป็นเศรษฐีใครก็ได้ ชาติไหนก็ได้แต่ขออย่าเป็นอเมริกันเลย เพราะว่าเราเจออเมริกันสองครั้งแล้วรู้สึกว่า อ่ามันมันมีอะไรที่มันไปไม่สุดอ่ะเออแม้ว่า เอฟ เอส จี จะทำคุณูปการให้กับสโมสรลิเวอร์พูลอันนี้พวกเราไม่ลืมนะครับ ไม่ลืมว่าจอร์จ จิลเลตทำทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยมไม่ใช่จอร์จ จิลเลต จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่นะครับเอ่อ ทำได้ดีเยี่ยมเหมือนกับที่เป๊ปลินเดอร์ได้ให้ให้สัมภาษณ์นั่นแหละว่า เหมือนกับ เจ เค เหมือนกับเจ้าตัวเนี่ยนะครับรู้รู้ว่าทางเจ้าของเนี่ยมีความ ปรารถนาที่จะ ประกาศขายหุ้น หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงภายในสโมสรนะครับภายในภายในเจ้าของสโมสร ไม่ใช่ว่าไม่รู้รู้นะครับ แล้วก็เขาก็มองในมุมที่ดีว่าเอออย่างน้อยที่สุด ในช่วงที่ เอฟ เอส จี กำลัง บริหารสโมสรลิเวอร์พูลอยู่เนี่ยเขาก็นำ ประโยชน์ทุกอย่างเท่าที่จะทำได้อ่าไม่ว่าจะเป็นต่อเติมสนามใหม่สร้างสนามซ้อมแห่งใหม่นะครับนำผู้เล่นที่ ราคาที่ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ค่อยได้เห็นการซื้อเช่น ซาร่ามาเน่ฟานไดอาริซอนฟาบินโย นูนเยสแบบเนี้ยราคาที่แบบโอ้โหหลายๆสิบล้านปอนด์หรือแม้กระทั่งหนึ่งแปดสิบห้าล้านปอนด์ของนูนเยสเนี่ย ถ้าเป็นอดีตก่อนหน้า เอฟ เอส จี จะมาเราอาจจะไม่เห็นเลยแฟนลิเวอร์พูลอาจจะไม่เห็นเลยหรือเห็นก็นานๆทีหนึ่ง แต่พอ เอฟ เอส จี มาเขาก็ทำแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญเลยสามารถ รั้ง เจ เค ให้ต่อสัญญาให้อยู่กับลิเวอร์พูล ออกไปมากกว่าเจ็ดปีตามที่อดีตที่ เจ เค เคยคุมสโมสรนี้เจ็ดปีออกเจ็ดปีออกเจ็ดปีพักอะไรประมาณเนี้ยแต่กับลิเวอร์พูล เจ เค ยอมที่จะ อยู่ปักหลักนะครับก่อร่างสร้างฐานขึ้นมาให้เป็นมหาอำนาจลูกหนังของอังกฤษก็ว่ากันไป นะครับคุณูปการของ เอฟ เอส จี ก็มีแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกเมื่อถึงเวลา เขาก็มอง โลกฟุตบอลเป็นเพียงแค่ธุรกิจอย่างหนึ่งของเขา และเมื่อถึงเวลาจะเปลี่ยนแปลงก็หวังแต่เพียงว่าเขาจะเลือก เจ้าของใหม่ อย่างดีที่สุดไม่ใช่แค่ว่าสักแต่ขายนะเพื่อนๆฟังไม่ใช่แค่ว่าสักแต่ขายคือถ้าสักแต่ขายใครให้เงินดีก็ ก็ขาย แต่ถ้า เอฟ เอส จี รักลิเวอร์พูล รักลิเวอร์พูลแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาเป็นนักธุรกิจเขาก็ต้องเดินสายธุรกิจแต่ถ้า เอฟ เอส จี รักลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็เจรจาดูว่าโอเคมีใครมาเจรจา ซื้อหุ้นบ้างนะครับมีมีใครมาเจรจาบ้างถ้าเจรจาแล้วดูนโยบายอ่าอาจจะไม่ใช่แค่คุยเรื่องตัวเงินอ่ะคือตัวเงินโอเคแหละในใจของ เอฟ เอส จี อาจจะมีจำนวนหนึ่งแล้วก็ ดูนโยบายการบริหารทีมถ้า เอฟ เอส จี รักลิเวอร์พูลนะผมมองว่าเขาต้องคิดต้องคิดตรงนี้ด้วย ว่าฉันจะส่งไม้ต่อให้กับ กลุ่มทุนจากดูไบหรือจะใครก็ตามเนี่ยจะส่งไม้ต่อไปเนี่ย คนที่มารับไม้ต่อมันจะต้องไม่เกิด การตกหลุมอากาศ มันจะต้องสามารถเดินหน้าต่อไปได้พาลิเวอร์พูลเดินหน้าต่อไปได้อันเนี้ย เอฟ เอส จี ก็อย่างน้อยที่สุดก็ยังจะได้รับคำชื่นชมจากแฟนลิเวอร์พูล นะครับดีกว่ามีเสียงกลด่าตามหลังคือสักแต่ว่าขายไงพอขายไปแล้วได้เงินไปแล้วไอ้ใครไอ้คนที่จะมาบริหารนี่ก็ช่างหัวมัน นะครับมาสูบเลือดสูบเนื้อสโมสรอีกอย่าลืมนะครับลิเวอร์พูลผมพูดมาตลอดว่า ไม่ใช่ทีมเงินถุงเงินถังอะไรแต่เป็นทีมที่บริหารเงินได้แบบ เออรู้ประมาณตนอ่ะรู้ประมาณตนเออไม่ได้แบบ เห่อตามแฟนบอลว่าต้องซื้อต้องซื้อแต่คือไม่ให้ทีมติดลบไม่ให้ทีมไป อยู่ในจุดเสี่ยงที่จะล้มละลายอ่าผมถือว่าลิเวอร์พูลก็บริหารได้ดีในระดับหนึ่งแม้ว่ามันมันจะไม่ได้ไป peak คือบางทีแล้วถ้าเราไปเทียบกับทีมที่เขามีเงินเยอะๆมันก็จะเสียสุขภาพจิตเปล่าๆนะครับเราต้องดูว่าเออทีมเชียร์เราเนี่ยเขาบริหารได้แค่นี้นะ มีโครงสร้างเท่านี้นะ เราจะไปบ่นเจ้าของงกไม่งกอันนั้นก็แล้วแต่บ่นได้นะไม่ว่ากันนะครับ อ่ะเดี๋ยวตามมันต่อแล้วกันผมว่ามันก็คงจะไม่จบเร็วๆหรอกจะเป็นกลุ่มดูไบหรือกลุ่มไหนก็เดี๋ยวค่อยรู้กันนะครับ ทีนี้ไปถึง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันหน่อยนะครับในเกมคืนนี้ที่จะเปิดแอนฟิลด์เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเวลาตีสามตามเวลาในประเทศไทย แน่นอนครับมีการ rotation แบบ แทบทั้งทีมแน่นอนทั้งแทบจะ สิบเอ็ด ตำแหน่งแน่นอนนะครับเพราะว่า พรีเมียร์ลีก ในวันเสาร์เนี่ยลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยอันนั้นลิเวอร์พูลก็ต้องเอาชุดใหญ่ไว้เพื่อที่จะเอาสามแต้มให้ได้ก่อนพักเบรกทีมพักเบรก ไปแข่งฟุตบอลโลก นะครับเมื่อ มันมีเป้าหมายหลักอยู่แล้วก็คือพรีเมียร์ลีกที่คะแนนถูกกลุ่มหัวตารางเขาทำคะแนนทิ้งห่างไปเยอะเกมคืนนี้มันจะต้อง rotation แบบสุดๆแล้วจะต้องเป็นทีม ตัวสำรองบวกกับไอ้ดาวรุ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมา ที่มันเคยทำผลงานได้ดีในปีที่แล้วแต่ปีนี้ไม่รู้นะ นะครับ สวัสดีคุณพี่นะครับไม่เจอกันนานเลยสบายดีไหม นะครับอ่ะ ทีนี้ไปดูเลยครับคาดการณ์หน่อย แน่นอนครับตามที่เป๊ปไรเดอร์ผู้ช่วยของ เจ เค ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับก็พูดถึงคีวินเคเลเฮอร์เนี่ยเขาบอกว่ารายการนี้เป็นของเขานะครับเพราะนั้นคีวินเคเลเฮอร์ก็ต้องลงตัวจริงนะครับหายเจ็บกลับมาแล้ว แบ็กซ้ายขวาตอนนี้โฟกัสทางซ้ายนี่เดาไม่ยากนะครับก็ต้องเป็นคอตตาซิมิกาสอยู่แล้วทางขวา คาวินแรมซี่นะครับกลับมาฟิตได้ลงสนามชิมลางในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับนาโปลีช่วงท้ายเกมก็น่าจะได้รับโอกาสตรงนี้ นะครับมอง ก็คงจะมีแค่เจมส์มิลเนอร์ที่ที่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเนาะ อย่างน้อยที่สุดก็เอาละครับคาวินแรมซี่ต้องลงนะครับทางขวาเอาซ้ายขวาไปแล้วทีนี้เซนเตอร์ฮาฟครับ ฟานไดโกนาเต้ต้องพักครับเพราะว่าเหลือเกมนัดสุดท้ายก่อนไปฟุตบอลโลกเนี่ยกับเซาท์แฮมป์ตัน ทั้งฟานไดทั้งโกนาเต้ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีครับ ทั้งกับลิเวอร์พูลแล้วก็เพื่อทีมชาติด้วยนะครับเพราะนั้นมองว่า โจโกเมสจะกลับมาหลอนแฟนลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งนะครับโกเมสต้องกลับมาอีกหนึ่งคนนะครับก็ต้องเป็นแนทฟิลิปหรือนาธาเนียนฟิลิปนะครับก็ต้องกลับมาคู่กัน อันนี้ก็คงเดาไม่ยากนะครับเดาไม่ยาก ทีนี้แดนกลางครับ แดนกลางเนี่ยบางสื่อเขาอาจจะมองว่า อาจจะมีทางด้านของจอร์แดนเฮนเดอร์สันแทรกเข้ามานะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ากัปตันเฮนโด อย่างมากก็น่าจะมีชื่ออยู่ที่ข้างสนามนะครับแล้วให้ พวกดาวรุ่งเนี่ยลงเล่นผมเชื่อว่าตัวตัดเกมจะเป็นสเตฟานบาเซติด นะครับบาเซติดหรือบายเซติดแล้วแต่จะเรียกนะผมเรียกบาเซติดแล้วกันนะครับสเตฟานบาเซติดจะลงครับ แล้วก็ขนาบข้าง ด้วยอเล็กซ์ออกเลตเชมเบอร์เลนนะครับอเล็กซ์ออกเลตเชมเบอร์เลนเนี่ยต้องลงหนึ่งละแล้วก็อีกหนึ่งก็คือเคอร์ติสโจนส์ ต้องต้อง step นี้เลยนะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ บางสื่อก็อาจจะมองว่าอาจจะเป็นดาร์วินนูนเยสลงแต่ผมมองว่านูนเยสเนี่ย เล่นทีๆกันเนี่ยเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตึงเดี๋ยวต้องพักเหมือนวันที่ลิเวอร์พูลแพ้ แพ้ลีดส์หรือแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์อ่ะ อ่าที่เล่นกลางสัปดาห์แล้วก็จู่ๆไม่มีชื่อเฉยเลยแล้ว เจ เค บอกว่ามีปัญหากล้ามเนื้อตึงก็ไม่มีชื่อทั้งตัวจริงตัวสำรองเพราะนั้นผมเชื่อว่าเกมเนี้ยนูนเยสจะไม่ได้ลงไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริง นะครับหน้าเป้า เป็น โรเบโตฟิมิโนครับหรืออาจจะเป็นพวก อะไรนะเบนโดกเหรอพวกดาวรุ่งอ่ะเออแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นบ๊อบบี้ฟิมิโนให้ให้มีตัวเก๋าหน่อยให้มีตัวเก๋าประคองหน่อยแล้วก็อาจจะสวมปลอกแขนกัปตันทีมลงด้วยสำหรับโรเบโตฟิมิโน นะครับแล้วก็ขนาบข้างซ้ายขวากับไอเด็กนรกสองคนที่ผมเอาขึ้นปก <laughs> ก็คือทางขวาเป็นฮาวิเอลเลียตเล่นแทนตำแหน่งของโมซาร่าไปทางซ้ายก็ฟาบิโอคาวันโยมองมุมนี้นะครับถ้ามีนอกเหนือจากนี้ ก็อาจจะเป็นพวกดาวรุ่งที่ขึ้นมาจากชุดเยาวชนนะครับชุด ยู ยี่สิบสาม บ้างชุด ยู ยี่สิบ บ้างอาจจะถูกดันขึ้นมาเพราะปีที่แล้วนี่เหมือนจะมีผมจำชื่อไม่ได้คนหนึ่งจะมีอยู่คนหนึ่งถูกดันขึ้นมาจากชุด ยู สิบแปด นะครับอ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นการเดาใจ บอสเราว่าจะจัดทัพยังไงเพื่อป้องกันแชมป์แน่นอนครับดาร์บี้เคาน์ตี้แม้ว่าจะเป็นทีมในลีกวันแต่ประวัติศาสตร์สโมสรก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งทีมเก่าแก่ทีมหนึ่งของเกาะอังกฤษนะครับซึ่งลิเวอร์พูลจะประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาดถ้าเล่นไม่ดีก็มีสิทธิ์คาบ้านตกรอบได้เหมือนกันนะครับแพ้ตกรอบนะครับไม่มี replay นะรู้สึกว่าจะไม่มี replay match เออถ้าเสมอในเวลาก็ซัดจุดโทษเลยเดี๋ยวคืนนี้มารอลุ้นกันครับว่า ลิเวอร์พูลจะหักด่านดาร์บี้เคาน์ตี้แล้วเข้ารอบต่อไปได้หรือเปล่า ชวนเวลากันอีกรอบหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นตีสาม ตามเวลาในประเทศไทยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าตีสามนะครับเล่นที่แอนฟิลด์ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะตื่นทันหรือเปล่าถ้าตื่นก็เดี๋ยวอาจจะมานั่งเชียร์นั่ง พากไปคุยไปนะครับแต่ถ้าไม่ไหวก็ค่อยมาสรุปกันตอนเช้าแล้วกันนะครับอ่ะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ คุณพี่กำลังใจเนาะเรียกคุณพี่กำลังใจก็ดีเหมือนกัน <laughs> ที่เข้ามาทักทายทางเพจ Facebook พ่ออุ้ม FootballLife ครับฝากไว้ทั้งสองช่องทางนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ชื่อเดียวกันเลยนะครับพ่ออุ้ม FootballLife ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าตกรอบนะคืนนี้ <laughs> จวดจวด